เมื่อยามแรงดินแตกระแหงแห่งผาก
อาจารย์ก็เป็นแนวคิดที่แปลกใหม่แล้วก็น่าสนใจนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็จะพบว่าเรื่องเกี่ยวกับมดแดงเองเนี่ย ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับไข่มดแดงนะคะ ตัวมดแดงเองก็เป็นสัญลักษณ์ของสัตว์ที่ถือว่ามีประโยชน์นะคะ แล้วก็เขาก็น่าสนใจในตัวของเขาเองอยู่แล้ว
ความแปลกใหม่ของไข่มดแดงอาหารท้องถิ่นของคนอีสานเป็นเหตุผลที่นักวิชาการทางด้านโภชนาการมั่นใจว่าสามารถโกอินเตอร์เทียบชั้นไข่ปลาคาเวียร์ได้อย่างแน่นอนแต่ต้องมีการศึกษาวิจัยเพื่อหาคุณค่าทางอาหารที่ไข่ปลาคาเวียร์อาจไม่มีและส่งผลดีต่อร่างกายเมื่อรับประทาน
เทียบกับไข่ปลาคาเวียร์เนี่ยคือในแง่ของคุณค่าทางโภชนาการเนี่ยอย่างไข่ปลาคาเวียร์เองเนี่ยก็จะต้องมีพวกคอเลสเตอรอลมีอะไรต่างๆนะคะ ในแง่ของโปรตีนก็น่าจะค่อนข้างจะไปในทางทิศทางเดียวกัน แต่ว่าในแง่ของคอเลสเตอรอลเนี่ยอาจารย์มองว่าไข่มดแดงเนี่ยมีคุณค่าทางโภชนาการในแง่ของโปรตีนสูง มีถึง 8.2 กรัมต่อ 100 กรัมนะคะ แต่ส่วนของในแง่ของตัวที่เป็นไขมันนะคะ ของเขาอะมีเพียงแค่ 2.6 กรัม
ไข่มดแดงนี่จะมีประโยชน์ต่อร่างกายหลาย เพราะภาคอีสานนี่ประจำปีหนึ่งสิมีเทื่อหนึ่งระหว่างสงกรานต์ค่ะ แล้วก็สิมาเฮ็ดก้อยไข่มดแดง แกงไข่มดแดงใส่ผักหวาน แล้วก็แกงไข่มดแดงนี่ใส่หน่อไม้ค่ะ แซ่บค่ะ ค่ะก็ยกมือให้เลยค่ะ
นักวิชาการด้านโภชนาการยกตัวอย่างเปรียบเทียบกับกรณีของดอกขจรที่ชาวต่างชาตินำไปเป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารจนได้รับการยอมรับและการที่ไข่มดแดงจะได้รับการยอมรับเป็นเมนูอาหารยอดฮิตของโลกหรือไม่การจัดเสิร์ฟบนโต๊ะอาหารก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้อาหารชวนรับประทาน
อย่างไข่มดแดงสีของเขาคือสีขาวขุ่นๆอาจจะไปจนถึงสีออกชมพูอ่อน ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเชฟสามารถไปรังสรรค์ในจานอาหารได้ ถูกเอาไปใช้ในจาน บางครั้งเนี่ยอย่างนั่งพูดคุยกับเพื่อนที่เขาเป็นชาวอีสานเขาก็บอกว่าเขาทานกันตอนที่ตีไข่มดแดงลงมาเนี่ยทานได้เลย มันๆด้วยซ้ำอร่อยใช่ไหมคะแต่ถ้าติดตัวมดแดงมาด้วยมันก็จะมีรสเปรี้ยวนิดๆเพราะว่าในตัวมดเองเนี่ยก็จะมีกรดมดอะค่ะเขาก็จะติดมาด้วย
การนำไข่มดแดงมาบรรจุกระป๋องของกลุ่มโอทอปจังหวัดยโสธรเพื่อการส่งออกนับเป็นการปูพรมแดงให้ไข่มดแดงเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกมากขึ้นไม่จำเป็นต้องอยู่ในประเทศเท่านั้นแต่คุณภาพด้านสุขภาพก็ต้องยกระดับเพิ่มขึ้นตามไปด้วยให้ทัดเทียมกับมาตรฐานการผลิตของไข่ปลาคาเวียร์
เราชูในให้หาลึกรากจริงๆก่อนว่า ไข่มดแดงในอาหารไทยเราใช้ทำอะไรบ้าง จากนั้นนำไปสู่การประยุกต์เป็นในเชิงอาหารลูกผสมมากขึ้น นะคะ เพราะตัวเขาเองเนี่ยเขาสามารถที่จะไปชูอยู่ในรสชาติอาหารต่างๆได้อยู่แล้ว เพราะตัวเขาไม่ได้ไปกลบไข่ ตัวเขามีลักษณะแบบมันๆค่ะ
การจุดประกายไข่มดแดงให้เป็นเมนูดังระดับโลก ถือว่ามาถูกทางแล้ว แต่ต้องอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่าย ต้องช่วยกันสนับสนุนและส่งเสริม นักวิชาการด้านโภชนาการ มองข้ามช็อตว่า หากไข่มดแดงได้รับความนิยมจนติดปากชาวโลก ชาวบ้านอาจผลิตวัตถุดิบไม่ทัน เพราะต้องอาศัยการฟูมฟักจากธรรมชาติ ณัชนนท์ อาภาศรีรัตน์ NBT News Focus